เขมรบอกไม่เป็นแรงงานแล้วมาเป็นขอทานในประเทศไทยรายได้ดีกว่า อ้าวเฮ้ย นี่มันฟุตบาทเมืองไทยนะเว้ย เพจดังของไทยได้โพสต์รูปภาพแรงงานต่างด้าวเขมรจำนวนหลายรายที่มาเร่ร่อนขอทานอยู่บริเวณสะพานทางขึ้นสกายวอล์ก BTS อโศก โดยอาศัยพื้นที่ใต้สะพานลอย หรือตู้โทรศัพท์บริเวณใกล้เคียง เป็นที่หลับนอน ซึ่งกลุ่มเร่ร่อนชาวกัมพูชานี้ได้สร้างความรำคาญและสกปรกให้กับผู้ที่เดินสัญจรไปมาเป็นอย่างมาก ทางเพจได้ระบุข้อความว่าฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลจัดการขอทานเขมร และคนเร่ร่อนตรงสะพานทางขึ้นสกายวอล์ก BTS อโศกด้วยนะครับ เพราะขอทานช่วงเย็นๆเยอะมาก แถมคนเร่ร่อนบางครั้งก็เสียงดังเอะอะโวยวาย ผมเดินผ่านบางทียังกลัวเลย ตรงนี้นักท่องเที่ยวเดินผ่านวันหนึ่งเป็นล้านคน เขาคงกลัวๆเหมือนกัน จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพเด็กผู้หญิงรายหนึ่ง นั่งอยู่บริเวณทางเท้าช่วงกลางคืน โดยมีสุนัขและเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ อีกหนึ่งคน นอนอยู่ข้างๆ พร้อมข้อความระบุว่าเด็กเล็กมานั่งข้างถนน 6 โมงเย็นถึงตี 5 แถวทางเดินเทอร์มินอล 21 อโศก มากับลูกหมาตัวเล็กๆ น้องบอกว่ามากับแม่ แม่มาปล่อยไว้แล้วรออยู่แถวๆนี้ เจอน้องสองคนนั่งห่างกันประมาณ 2 กิโล ทุกอย่างเหมือนกัน แต่อีกคนมีเด็กเล็ก ถามว่าน้องแท้ๆหรอ น้องบอกใช่ แต่พอถามซ้ำหลายๆ รอบ น้องบอกไม่ใช่ เป็นน้องของเพื่อน แถมยังบอกว่ารู้จักและกลับด้วยกันกับน้องอีกคน มันดูเข้าข่ายขบวนการหรือเปล่า ไม่อยากนิ่งเฉยค่ะ สงสารทั้งเด็กทั้งหมา รบกวนผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ชาวบ้านในบริเวณนั้นกล่าวว่า ปกติเด็กจะนั่งบริเวณใต้บันได ทางขึ้นรถไฟสถานี BTS อโศก ปกติเด็กผู้หญิงจะมาพร้อมกับแม่ น้องชาย ป้าและลูกสาวป้า ซึ่งจะแยกกันนั่ง 2 จุด ห่างกันประมาณ 500 เมตร โดยน้องผู้หญิงจะนั่งกับป้า และมีสุนัขอีก 2 ตัว ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการนั่งขอทานและนำของต่างๆ มาวางขายบังหน้าเท่านั้น เท่าที่สังเกตพบว่ารายได้ค่อนข้างดี เพราะคนส่วนใหญ่สงสาร ส่วนสาเหตุที่ต้องเอาสุนัขมานั่งด้วย ก็เพื่อให้คนเกิดความสงสารมากขึ้น ซึ่งสุนัขก็ซื้อมาในราคาตัวละ 2,000 บาท เท่าที่สังเกตพบว่าแม่ของเด็กก็ให้ลูกกินอาหารอย่างดี ไม่เคยบังคับหรือทุบตีต่อหน้าคนอื่น และตั้งแต่เรื่องนี้เป็นข่าว ตนเองก็ไม่เคยเห็นครอบครัวนี้อีกเลย เป็นเวลามา 2 วันแล้ว คาดว่าอาจจะกลัวความผิด สำหรับขอทานต่างด้าว ถ้าใครเจอสามารถส่งให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง หรือ ตม. และผลักดันกลับประเทศต้นทางให้หมด ทั้งนี้พื้นที่ที่พบขอทานมากที่สุด คือกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ชลบุรี และพัทยา แรงงานต่างด้าวพบมากที่สุดคือ สัญชาติกัมพูชา พม่า และประเทศอื่นๆ อีก อย่างไรก็ตาม ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงสำรวจในพื้นที่ต่างๆ อยู่ตลอด ส่วนมากพบขอทานจะเป็นคนเดิมๆ และพบคนขอทานสัญชาติกัมพูชา พิการแขนและขา นอนเลื้อยเหมือนงู และคนปกติที่ปลอมตัวเป็นขอทานเยอะมากๆทำการขอทานอยู่กลางเมืองกรุงเทพบริเวณถนนเพลินจิตทางขึ้นสกายวอล์ก BTS และอโศกซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญของประเทศก่อนจะมีพลเมืองดีแจ้งไปยังศูนย์และทุกครั้งถ้าพบเห็นก็จะมีพลเมืองดีแจ้งไปที่ศูนย์แจ้งข้อกล่าวหาและปรับขั้นตอนต่อไปจะมีการผลักดันกลับประเทศตามกฎหมายทั้งนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจปรับแผนการทำงานใหม่เตรียมนำทีมข้าราชการประจำลงกวาดล้างรณรงค์การทำความเข้าใจการให้ทานอย่างถูกวิธีและให้การคุ้มครองตลอดจนสร้างความเป็นระเบียบของสังคมและภาพลักษณ์ที่ดีงามของประเทศไทยซึ่งก็จะมีการจับกลุ่มนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาและปรับตามกฎหมายโดยหากเป็นขอทานต่างด้าวจะส่งต่อไปยังตม.เพื่อผลักดันกลับประเทศแต่หากเป็นคู่แม่ลูกทางตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาและทำการส่งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ต่อไปว่าเป็นแม่ลูกหรือญาติกันหรือเปล่าทั้งนี้หากประชาชนพลเมืองดีพบเห็นสามารถแจ้งได้ที่ 1300 ขอทานส่วนมากก็คือคนกัมพูชาที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายเมื่อตำรวจบุกเข้าตรวจค้นจับกุมแรงงานเถื่อนชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณแคมป์คนงานท้ายหมู่บ้านศิลารัตน์อำเภอโคกคูนจังหวัดสระแก้วหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีแรงงานเถื่อนชาวเขมรลักลอบเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากโดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมได้กระจายกำลังเข้าปิดล้อมและบุกเข้าตรวจค้นภายในแคมป์ของคนงานพบว่าแรงงานต่างด้าวชาวเขมรหลบซ่อนตัวอยู่ภายในแคมป์คนงานเป็นจำนวนมากจึงควบคุมตัวทั้งหมดมาตรวจสอบพบเป็นแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนทั้งสิ้น123 คนชาย 64 และหญิง 59 คนตำรวจสอบไม่มีหนังสือการเดินทางหรือเอกสารอนุญาตทำงานในประเทศไทยแต่อย่างใดจากการสอบสวนเบื้องต้นแรงงานชาวเขมรอ้างว่าเดินทางมาจากโอโจจังหวัดบันเตยเมียนเจียประเทศกัมพูชาลักลอบข้ามตะเข็บชายแดนช่องทางธรรมชาติเข้ามาอยู่ที่แคมป์คนงานเพื่อรอคนไทยมารับไปทำงานภาคการเกษตรเส้นตัดอ้อยและขุดมันจึงควบคุมตัวแรงงานกัมพูชาทั้งหมดได้ต่อไปเราไปดูคอมเมนต์ของชาวไทยต่อไปเราไปดูคอมเมนต์ของคนไทยเมื่อเห็นขอทานชาวกัมพูชาเยอะขนาดนี้เขาจะแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคนแรกบนสกายวอล์กนั่งเป็นจุดๆเลยค่ะจริงๆน่าจะมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองขยันมาเดินที่นี่นะคะรายได้น่าจะดีค่ะเพราะคนต่างชาติเห็นก็เอาเงินบริจาคให้เห็นบ่อยๆสัญลักษณ์ของพวกคุณมึงมาขนเอาไปหมดสาวหอบลูก 2-3 คนมานั่งขอทานให้คนสงสารเด็กขอทานเป็นอาชีพในฝันของประเทศแคนโบเดียทำรายได้เข้าประเทศเขาจะรับกลับทำไมล่ะครับเรื่องแบบนี้ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องรอคนร้องเรียนเจ้าหน้าที่ก็เห็นแต่ไม่ทำอะไรต้องรอคนร้องเรียนขายของบนถนนก็ไม่ทำอะไรปล่อยไปเพราะไม่มีคนร้องเรียนคอมเมนต์ต่อมาแอบหนีเข้ามาก็ลำบากประเทศอื่นแต่พอเขากระทำส่งกลับหาว่าเรารุนแรงกีดกั้นก็กลับไปทำถูกแล้วเข้ามาก็ไม่มีใครว่าแล้วรู้สึกว่า ข่าวอาชญากรรม ก็คนพวกนี้ต้นเหตุเสียส่วนมากด้วยนะ ปลผิดพลาดประการใด ติติงได้เลยค่ะ มีฟูกหมอน กระเป๋าเสื้อผ้าครบ จองกันทุกจุด เดินผ่านทุกวัน สนุกสนานรื่นเริง เหมือนโรงแรมใต้บันไดเลื่อนเลย คอมเมนต์ต่อมา ทำเป็นขบวนการเลยทีเดียวพวกนี้ ขอทานตั้งแต่อุ้มท้อง คลอดมาก็เอาลูกมาขอทาน ทำตัวให้น่าสงสาร วันวันหนึ่งได้เป็นพันๆ กินข้าวเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดห้องแอร์อยู่ก็มี อย่าสนับสนุนคนพวกนี้ครับ ยิ่งให้มันยิ่งมาเยอะ ชนชั้นแรงงานต่างด้าวเหมือนดาบสองคม แรงงานดีมาถูกกฎหมาย MOU ช่วยทำเงิน ส่วนพวกหนีเข้ามาผิดกฎหมายทำให้บ้านเราดูแย่เป็นช่องทางให้ตำรวจได้ฉวย ความจนมันน่ากลัว คอมเมนต์ต่อมา มาเป็นครอบครัวเลยจ้า ที่แน่ๆนะ เข้าเมืองผิดกฎหมายแน่นอน ทีนี้ก็เอาโรคติดต่อมาเข้ามาด้วยสิ หลายโรคที่หายไปจากบ้านเรานานแล้วก็กลับมาอีก เพราะพวกต่างด้าวผิดกฎหมายนี่แหละ ส่วนหนึ่งละเขมรเต็มบ้านพม่าเต็มเมืองเลยนะจ๊ะ วันก่อนไปโลตัส ระหว่างรอเรื่องโทรที่หน้า AIS คนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ ประมาณ 10 คน พูดพม่ากันเสียงดังเลย แถมเอาแป้งปะหน้าด้วย จนเราเสี้ยนน่ะ เรามาเที่ยวพม่าเมื่อไหร่นี่ ยังมีพวกที่เดินจูงเด็กมาขอทานด้วยนะ ฟังสำเนียงนี่คือเขมรเลยละมา 10 คนก็เดินจูงเด็กมาทั้ง 10 คน ขอเงินไปปากน้ำทั้ง 10 คนด้วย นี่เจอแถวร้านรังสิตเขานั่งกินอยู่ มันก็เดินเข้าไปขอเขาแบบนี้ทั้ง 10 คนเลยอะคอมเมนต์สุดท้าย นั่นสิ ถ้าคิดว่าขอทานเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเมือง สมควรสนับสนุนก็สงวนอาชีพนี้ไว้ให้เฉพาะคนไทยดีกว่าไหม อยากรู้จริงหน่วยงานไหนรับผิดชอบ และนี่ก็คือเรื่องราวของคนกัมพูชาที่เข้ามาขอทานอยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลยว่ารายได้ดีแล้วก็เยอะมาก ส่วนมากก็คือเอาเด็กมาขอทานเพื่อทำให้คนไทยสงสารแล้วก็ให้ตังค์แต่ละวันขอทานได้ตังค์เยอะมากได้หลายพันบาท วันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ดูคลิป ก่อนจะจากการฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณจริงๆครับ